สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนทั้งแปดร้อยกว่าคนนะครับ ตอนนี้น้องยูกิบ่ทันได้แต่งหน้าอยู่
ไม่ได้แต่งขนาดสุด
ครับ สิหัดเป็นไมเกรนแต่น้อยแล้ว เพราะว่านอนดึก
ปวด
แม่น
อย่านอนดึก มันสิเป็นคืออ้าย เราทรมานมาก พี่นอนดึกตั้งแต่สมัยสิบห้า สิบหก สิบสี่
นอนเดือก
สิบห้าสิบหก
ปวดหัวเสียจวดจวด
แม่นครับ ช่วงอายุส่ำนี้นกนอนดึก นกแบบไปเบิ่งหมอลำ ค่อยมาสอดแจ้งนกไปเรียน แล้วก็มาเป็นหมอลำแม่นบ่ เป็นหมอลำอายุสิบห้า สี่สิบ เอ้ย สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบห้าย่างสิบหก สิบหกย่างสิบเจ็ด เริ่มมาเป็นหมอลำบัดนี้ นอนเช้าทุกมื้อ อ้วนเช้าก็บ่นอนไปเรียน แล้วก็มานอนช่วงหัวค่ำจั่งซี้ เป็นไมเกรนเท่าคุมื้อนี้ล่ะ
ให้ปีดีค่ะให้ปีดีน้องยูกิขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องหนึ่งพันกว่าคนนะครับ เดี๋ยวนกสิพาพี่น้องไปย่างลงไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ มื้อนี้มีทีมไลฟ์สดนะครับ จาก พี ที Live นะครับ มาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม สวัสดีพระเอกเต้ยด้วยนะครับ
สุขสันต์วันเกิดยูกิยูใจ ขอบคุณนะคะพี่เต้ยพี่เต้ยของน้อง
ครับ <laughs> เหมือนพี่ใส่บิ๊กอายเลยอ่ะ
ฟิลเตอร์หรือเปล่าพี่
ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วทำไมมันไม่น่ะทำไมมันไม่ก่อหน้าหนูอ่ะ
เอาลองดูคนเดียว นั่นไง
อุ้ย
สวยจัง
เนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราพาพี่น้องลงไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ อยู่บรรยากาศบัดข้างล่างนะครับ
ป้าชุดก็อยู่ในนี้เหรอ
เปลี่ยนสี